รู้สึกว่าที่อีได้ขยายออกไปนะครับ ที่อีได้ขยายออกไปจากที่ถมดิน ก็ครั้งแรกก็ยังใจอ่อนอยู่ว่าย่านมันเฮาถมดินเข้าไปล้ำล้ำบ้านเอารู้สึกบ้านแม่ต่ำหรือว่าบ้านเจ้าของที่หมู่นั้นน่ะแวนหมู่นั้นน่ะบ้านแวน บ้านสนนะครับ แต่ตอนนี้นั้นนะครับก็พอดีไปวัดแล้วก็ จ้างเข้าเฮ็ดรั้วอย่างเดียวร้อยหมดแล้วก็พอดีมันได้ออกไปให้ สาลายเนาะก็ผู้ดีที่ไป สหกรณ์นะครับก็คงอีเห็นเนาะก็แจ้งแจ้งให้ได้รับทราบนะครับ ครับก็ห่างผมเนาะก็ อย่างตามที่ ที่มาประชุมเนาะก็ขอบคุณ ผู้ที่มาประชุม ก็ผู้ที่บ่มาประชุมนี่ก็มาเบิ่งแล้วก็บ่อยู่บ้านก็มีนะครับ ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเนาะผู้ที่ ที่บ่เคยมานะครับก็ส่วนมากก็ อีมากัน เก็บครบเนาะก็ขอขอบคุณนะครับที่มา ในครั้งนี้เนาะก็ครั้งต่อไปเนาะก็คงอีได้ความร่วมมือ ในอนาคตข้างหน้าก็คงถ้าบ่มี โรค ที่มันหนักๆนะครับก็อีมาปะพบกับทางสมาชิกหลายครั้งอยู่เนาะแต่พอดีว่าช่วงนี้ โรค โรคหลาย ก็อู้กันว่าตอนแรกคณะกรรมการก็อีไปร่วม เขาฮ้องว่ารวมฟังสถานการณ์การเป็นหนี้สินของ สมาชิกแต่พอดีปะกับโควิดก็ผู้ใดก็เลยบ่อยากไป ก็เลยบ่อยากไปรวมกับพนักงาน ก็ เข้ายานโตหุโตยานเพิ่นหุนี่นะ ก็เลยก็บอกกับพนักงานนี่ตลอดเวลาว่า เวลาไปก็ให้ ระมัดระวังหรือว่าให้ใส่แมสหรือว่าการดูแลตัวเก่าเป็นเป็นที่ตั้งก่อนก่อนที่ไป พบปะกับ ทาง สมาชิกทั้งหลายเนาะเพราะว่ามันทั่วอำเภอเชียงคำ ไปบ่พอมันก็พ่วงไปฮอด อ่า นี่ก็ปุ่นนี่ บ้าน ตีเทิงนี่นี่ก็ปุ่นน่ะ
บ้านหยังก็ เต่า
เอ่อบ้านน้องเหลาบ้านทางน้องเหลาทางพุ่นน่ะเพราะว่าสมาชิกอยู่หุ่นก็
อืม อืม
ทางที่ก็ได้ไปไปรวมไปกิจกรรมนั่นน่ะไปประชุมนั่นน่ะ ก็เป็นห่วงทางเจ้าหน้าที่นำเนาะ ครับก็คงอีบ่มีหยังเนาะผมก็ขอ อนุญาตปิดประชุมแล้วก็ผู้ใดอี ทำกิจกรรมบ่ว่าอีส่งบ่ว่าอี อ่า เงินฝากก็ให้มาเฮ็ดได้นะครับอ่าครับผู้ใดบ่มี อ่า
ข่อยบ่ได้เซ็นชื่อมาเซ็นชื่อเด้
ภารกิจแล้วก็ผู้ใดบ่ได้เซ็นชื่อนะครับก็ขอให้มาเซ็น บ่งนี้นำนะครับครับก็ขอปิดประชุม ตอนนี้เลยนะครับขอสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม